สนับสนุนโดย ครีมทาฝ้าเมลามี่ โฟร์ อิน วัน สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้ง โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก ถึง แปด เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ หลังจากปล่อยเพลงช้าๆ อย่างบักศูนย์รวมความซั่ว ไปได้ไม่เท่าไหร่ ล่าสุดสาวกิ๊กรุ่งนภาเตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วค่ะ แววว่าจะเป็นแนวกิ๊กรุ่งนภาที่ทุกคนคิดถึงแบบจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ
มันเป็นผลงานเพลงเร็วค่ะ มันชื่อผลงานเพลงสายหลอนนอนดึกนะคะจะเป็นผลงานเพลงที่เหมือนกับแบบปกติแล้ว
อืม
ก็คนเราก็จะส่วนมากเนาะ ส่วนมากคนเราจะนอนดึกกันซะเยอะนะ
อืม
แฟนเพลงกิ๊กก็นอนดึกนะ
อืม
อ่า ก็สายหลอนอะไรก็ว่ากันไปจะเป็นเพลงเร็วเพลงสนุกสนานอย่างเงี้ยค่ะ เอ็ม วี ก็จะมีในส่วนของเส้นเรื่อง ในส่วนของ อ่า การเต้นด้วยนะคะ
อืม
เสื้อผ้าที่ยังคงสเต็ปความเป็นกิ๊ก รุ่งนภาคือ อ่า กางเกงขาดขาดอะไรอย่างเงี้ย ที่ทุกคนคิดถึงว่าเอออยาก อยากเห็นอะไรที่แบบเห็นปุ๊บแล้วรู้เลยว่าเป็นกิ๊ก รุ่งนภาอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยกลับมาแน่นอนค่ะ แล้วก็มีสเต็ปการเต้นสนุกแน่ๆค่ะสำหรับผลงานเพลงนี้
อืม
ทำเองเหมือนเดิม ก็ทั้งเขียนบทเสื้อผ้าท่าเต้นอะไรต่างๆนานาก็คือยังเป็นตัวกิ๊กเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะส่วนเยอะที่เป็นคนคิดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แรงบันดาลใจมาจากการที่แฟนเพลงล้วนๆเลย
อืม
เพราะว่าเขาจดจำเราในภาพนั้นไปแล้ว เขามองว่าถ้าเป็นอะไรก็ตามที่ขาดขาดลุ่งลิ่งสมถุยอย่างเงี้ย
อืม
ต้องเป็นกิ๊ก รุ่งนภาใช่ เพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจมาจากเราจะไม่ทำให้แฟนเพลงเราผิดหวังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คอยดูนะ เดี๋ยวกิ๊กจะกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจ คือความเป็นเราตั้งแต่เริ่มต้นนี่แหละค่ะ ช่อง YouTube ค่ะ กิ๊ก รุ่งนภา เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนั้นจะมีเพลงทั้งเก่าทั้งใหม่เลย แล้วก็จะมีแบบว่าเป็น playlist ที่สามารถฟังทุกเพลงของกิ๊กได้เลยนะคะ ไปไล่ฟังได้เลย แล้วเพลงใหม่ก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
ไปค่ะทุกคนใครที่ชื่นชอบผลงานของสาวเสียงดีคนนี้ ก็แวะไปกด subscribe กันทุกๆช่องทางเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย